มาดูผู้เชี่ยวชาญด้านการลอยตัว อ่าเอาละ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 
โอ้ยน้องหาจมน้ำเฮ้ย
เอาลงไป
น้องหาจมน้ำโอ้ย
โอ้ลอยจริงๆลอยแต่หมอนแต่หมอนมีไหน
ลอยได้เฉยเลย
ลอยได้เฉยเลยอ่ะ
ลองทำกันดูนะคะ มีเสื้อผืนหนึ่ง สามารถลอยน้ำได้แล้วค่ะ ลุงมีลากมาให้ลุงมี ลุงมีลากมาให้
มีแต่คนบ้าเท่านั้นครับ
ตอนนี้ได้พบศพชายนิรนาม
ครับ
ลอยจมน้ำอยู่
โอ้ ย มาได้เลยน้องกู โอ้ย โอ้ย แตงโม แตงโม
โอ้หมีละไอเสม ลอยได้แต่เนอะ
ลอยได้จริงครับการันตีครับไขข้อข้องใจของเพื่อนๆชาวเพจ
โอ้
ว่าลอยได้ไหม วันนี้ลอยได้จริงครับ
โอเค